เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN
นายกรัฐมนตรีชื่นชมนักวิจัยไทยพัฒนาชุดตรวจโควิดและวัคซีนป้องกันโควิดแบบพ่นจมูก เป็นความสำเร็จของการใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมทีมนักวิจัยไทยจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช.ที่ผลิตผลงานที่เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 คือ 1 ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคได้พัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 แบบพ่นจมูกซึ่งผ่านการทดสอบการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในหนูทดลองเรียบร้อยแล้วพบว่ามีประสิทธิภาพต่อการคุ้มกันโรคที่เกิดขึ้นปลอดภัยค่ะและ 2 ค่ะศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติหรือนาโนเทคได้พัฒนาชุดตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 แบบรวดเร็วที่มีความไวและความแม่นยำสูงมากสำหรับการพัฒนาวัคซีนแบบพ่นจมูกนะคะพบว่าการทดสอบในหนูทดลองนอกจากไม่มีอาการป่วยแล้วยังมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากนี้จะมีการยื่นเอกสารต่ออย.เพื่อขอทดสอบในมนุษย์โดยจะร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์วางแผนทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนกับเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าซึ่งหากได้รับอนุมัติเร็วคาดว่าจะเริ่มทดสอบในมนุษย์เฟสแรกปลายปี 2564 นี้และต่อเนื่องเฟส 2 ในเดือนมีนาคมปี 2565 หากได้ผลดีจะสามารถผลิตออกมาใช้ได้ประมาณกลางปีหน้าค่ะขณะที่การพัฒนาชุดตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 แบบรวดเร็วช่วยลดปริมาณผู้ป่วยที่ต้องตรวจด้วยวิธีการ RT-PCR ลดค่าใช้จ่ายลดภาระงานในระบบสาธารณสุขและทางศูนย์กำลังเร่งผลักดันการถ่ายทอดเทคโนโลยีและรูปแบบการใช้ประโยชน์เพื่อให้สามารถผลิตใช้เองได้ในประเทศตอบสนองความมั่นคงทางด้านสาธารณสุขตามนโยบายรัฐบาลค่ะส่วนความก้าวหน้าของการวิจัยพัฒนาวัคซีนโควิด -19 ชนิด mRNA ในประเทศไทยนั้น ศูนย์วิจัยวัคซีนคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขณะนี้ได้ทดสอบการฉีดวัคซีนให้กับอาสาสมัครแล้วค่ะเพื่อศึกษาประสิทธิภาพสูงสุดของปริมาณวัคซีนที่จะสร้างภูมิคุ้มกันอย่างเหมาะสมและลำดับต่อไปนะคะจะเข้าสู่การทดสอบทางคลินิกระยะที่ 2 จำนวน 150-300 คนคาดว่าจะเริ่มต้นฉีดได้ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะต่อกันที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์นะคะมอบวิรัตร่วมประชุมฝ่ายค้านสรุปซักฟอกยังอุบรายชื่อเชื่อรอยร้าวเพื่อไทยก้าวไกลไม่กระทบการทำงานค่ะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านที่จะกำหนดรายชื่อรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีว่ามีรายชื่อรัฐมนตรีเบื้องต้นแล้วจากการหารือผ่านระบบซูมหลายๆครั้งที่ผ่านมาและวันนี้ได้มอบหมายให้นายวิรัตน์ วรศสิริน สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทยเป็นตัวแทนเข้าประชุมและคงจะได้ข้อสรุปว่าจะมีใครบ้างก่อนจัดทำเป็นญัตติเพื่อยื่นต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรได้ทันตามกำหนดเวลาค่ะส่วนจะมีใครบ้างยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่มีข้อยุติจะพูดออกไปก่อนก็คงไม่เหมาะสมสำหรับรอยร้าวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลจะทำให้มีปัญหาในการทำงานร่วมกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือไม่นั้นตนมองว่าคงไม่ใช่รอยร้าวแต่เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันเพราะพรรคเพื่อไทยในฐานะที่ทำงานมานานมีประสบการณ์ก็มองอย่างหนึ่งส่วนพรรคก้าวไกลก็เป็นสสใหม่ที่มีความรู้ความสามารถขยันในการทำงานก็มองอีกมุมจะทำให้มองเหมือนกันคงไม่ได้พร้อมย้ำว่าการจะให้แต่ละพรรคมีความคิดเห็นเหมือนกันคงเป็นไปได้ยากแต่ก็คงไม่ถึงขั้นแตกหักแน่นอนค่ะ ปิดท้ายกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังย้ำคุ้มครองเงินฝาก1ล้านบาทตามกฎหมายยืนยันเหมาะสมไม่กระทบคนฝากเงินคุณรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมรายงานค่ะ
นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมเป็นต้นไปวงเงินคุ้มครองเงินฝากที่สถาบันการเงินคุ้มครองเงินฝากจะให้ความคุ้มครองกลับเข้าสู่ระดับ 1 ล้านบาทต่อ 1 รายผู้ฝากต่อ 1 สถาบันการเงินซึ่งเป็นวงเงินการคุ้มครองเงินฝากที่ได้กำหนดไว้ในมาตรา 53 แห่งพระราชบัญญัติสถาบันคุ้มครองเงินฝากพุทธศักราช 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมโดยวงเงินคุ้มครองเงินฝากดังกล่าวสามารถคุ้มครองกลุ่มผู้ฝากเงินรายย่อยซึ่งเป็นผู้ฝากเงินส่วนใหญ่ของประเทศได้อย่างครอบคลุมกว่า 98% จากผู้ฝากเงินทั้งหมดของระบบสถาบันการเงินซึ่งพบว่าสัดส่วนของผู้ฝากเงินจำนวนที่ได้รับคุ้มครองเต็มจำนวนตามวงเงินกฎหมายกำหนดของประเทศไทยมีความใกล้เคียงกันกับค่าเฉลี่ยสัดส่วนจำนวนผู้ฝากที่ได้รับความคุ้มครองเต็มจำนวนตามกฎหมายของประเทศต่างๆอย่างไรก็ตามกระทรวงการคลังสถาบันคุ้มครองเงินฝากและธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีการประเมินร่วมกันแล้วว่าการคุ้มครองเงินฝากดังกล่าวนั้นมีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่สถาบันการเงินมีความแข็งแกร่งซึ่งจะไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ฝากเงินในระบบสถาบันการเงินอย่างแน่นอนรุ่งโรจน์ใจอ่อนน้อมสื่อข่าว INN รายงานครับ
จบการเสนอข่าว 11:05 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.